SawEsanBanthung ค่ะวันนี้ SawEsanBanthung เนาะจ้ามีโอกาส อ่าจะไปสักการะพระธาตุพนมค่ะ จังหวัดนครพนมวันนี้ก็มาแวะอยู่ซื้อไก่ย่างจ้ะอยู่ตลาดพังโคนเนาะค่ะอำเภอพังโคน
เอากี่ตัวคะ
อันนี้เป็นไก่นะคะ
จะมาจากตัว
ไก่
อืม อันนี้ไก่
เอาจะ
อันนี้ปิ้งไก่
ตัวตัวเท่าไหร่นะจ๊ะ
ร้อยสามสิบ
อ๋อเอา
ตัวนี้ร้อยสามสิบอ่ะ อุ่นตัวนึงก่อน
เอาห่อนๆเลยจ้ะเออ
ก็เสีย
นี่ค่ะก็
อันนี้
จะมีไก่มีหมูยอค่ะ
อันนี้อันนี้หมกยังค่ะเนี่ย
หมกเครื่องในไก่ค่ะ
เออเอาหมกข้างในไก่
อ๋อนี่อันนี้เป็นหมูเครื่องในใจไก่จ้ะอ่าเป็นร้าน
อันนี้หมกข้างในไก่ เอาหมกข้างในนะ
ไข่ปิ้งไม้สิบห้าค่ะ
นี่แล้วค่ะ
หมกเอาห่อหนึ่งนะคะ
แวะซื้อไก่เป็นอาหารเอ่ออาหารเช้าจ้ะ
ไก่อย่างตัวหนึงเนาะไก่ตัวหนึงเอาหมกน้ำแล้วก็
ไก่ย่างพังโคนเนาะค่ะเนาะไก่ย่างพังโคน
ไก่ย่าง
จะกินในรถเหรอคะ กินในรถไหม
สับเลยสับ
สับค่ะสับสับ
ไม่หมกหรือจะแกะใส่กล่องให้
ก็แกะ
อ๋อแกะแกะเลยค่ะ แกะเลย
เอากี่ห่อคะ
เอาห่อหนึง
เอาเลยแกะใส่กล่องเลย
เอาไข่ปิ้งเอาเนาะ
เอา
เอาไข่ปิ้งเออ
ปิ้งอ๋อมันแกะ
ร้านไก่ย่างมิตรนิยมเนาะค่ะ
นิยมค่ะ
ค่ะ รายการ YouTube ค่ะ ลงรายการ YouTube
ไอ
เดี๋ยวโฆษณาร้านให้
อันนั้นเขาไม่ต้องแกะใส่กล่องก่อนเนาะเขาค่อยๆได้เป็นอันนั้นกว่า
แกะเลย เออ ได้ได้ได้บอกคนที่ละ
นี่เดี๋ยวอันนั่งค่ะอันนี้ใส่ซองเนาะ
นี่อำเภอพังโคนค่ะอำเภอพังโคนเดี๋ยวจ้าอันนี้ก็เป็นแหนมนะคะแหนมหมูใส่ใบมะยมนะคะ
อยากจะเอาเจียวนี่
น้ำพริก อันนี้เป็นน้ำน้ำพริกอย่างอันนี้น้ำพริกอย่าง
น้ำพริกลงน้ำพริก น้ำพริกอันเจียบเจียบบอง
อ๋อ น้ำพริกเผาแมงดาจ้ะน้ำพริกเผาแมงดาจ้ะ
เอานี่แหละ
นี่เป็นน้ำพริกเอ่อพริกแห้งเนาะค่ะมันว่าน้ำพริก น้ำพริกนรกนรกแมงดา อันนี้เป็นปลาร้าบองจ้ะอันนี้น้ำพริกตาแดงนะคะ Kai Yangพังโคนจ้า
เท่าไหร่
จ้า อันนี้หมกเครื่องในไก่เนาะจ้า หมกเครื่องในไก่กับปิ้งไก่พังโคนเนาะจ้าที่เขาแวะซื้อมาซื้อมาเป็นอาหารเช้าจ้า
เอาผมมากินข้าวกัน
เกี่ยวบ่เกี่ยว
เอาวางไว้นี่ละพ่อแซ่บบ่พี่
ก็คือมันกินคนเหนือมันถึงแพงนะ
เหลียงปันเหลียงเบิดแล้วเด้เขานี่แหมมันขึ้นนี่ก็บ่เหลียงวะ
อันนี้ขึ้นชื่อ เข้าติดปากเต็มปากพ่ออยู่
หึ
เป็นจั่งซี้ละ
มันขึ้นคือบ่เหลียง
เหลืองจั่งซี้เหลือง
คือมันมืดมันเหลียวบ่เห็น เป็นไดพอแซ่บบ่
หวดไหมมันออก
มันตอบไปแบบนี้มันแห้งเลย
ว่าแล้ววะหมกเครื่องในไก่บ่แม่
แซ่บๆอืม
ใส่ปากเลย
อืมเดี๋ยว
อืม